เสื้อตัวโปรดเลอะคราบน้ำมันทำยังไงดีนะคะ ครูพี่จุ๋มเองนะสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้ขายดีนะคะ แต่ว่าในคลิปเนี้ยครูจะมาทำให้คุณเห็นว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากทำคอนเทนต์ทำคลิปวิดีโอแบบเนี้ยคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะทำเรื่องอะไรได้ใช่ปะเหมือนแบบเนี้ยมันเป็นหนึ่งความรู้นะที่ว่าคนอื่นก็อยากรู้คนอื่นก็มีปัญหาแบบนี้เหมือนกันว่าเสื้อแบบเนี้ยมันเลอะคราบสกปรกบางอย่างที่มันไม่สามารถซักออกได้ง่ายเหมือนอย่างเสื้อตัวเนี้ยมันเลอะคราบน้ำมันใช่ปะครูจะหยิบมาใส่แล้วเพิ่งเห็นนะ แล้วทีนี้มันจะใช้วิธียังไงใช่ปะแต่ครูได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าใช้น้ำยาล้างจานใช่ปะทาบนคราบสกปรกก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยซักอ่ะมันจะออกเดี๋ยวคลิปเนี้ยมาดูกันว่ามันจริงไหมใช่ปะอันนี้มันเป็นหนึ่งคอนเทนต์ได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนขายเสื้อผ้าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ขายผลิตภัณฑ์อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเสื้อผ้าหรืออะไรก็ได้ที่คุณสามารถแนะนำช่วยเหลือคนอื่นได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่ครูจะทำให้คุณดูเดี๋ยวไปดูกันนะคะหลังจากที่ทาน้ำยาล้างจานทิ้งไว้ประมาณห้านาทีแล้วค่อยซักออกนะคะคราบสกปรกมันออกไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่ามันเป็นคราบน้ำมันไง คือมันไม่ได้สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนตอนที่มันยังไม่ได้เลอะอะถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคหรือว่าวิธีที่มันดีกว่านี้ใช่ป่ะคราบน้ำมันที่เลอะเสื้อแบบนี้มันเอาออกด้วยวิธีไหนบ้างก็แชร์ความรู้เทคนิควิธีเด็ดๆที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้นะคะเผื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นใช่ไหมครูพี่จุ๋มเองนะสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้ขายดีด้วยวิธีการออกกล้องนะคะไว้พบกันนะสวัสดีค่ะ